อ่านอังกฤษ อี พี สิบหก วันนี้นะคะ ครูแตงมีข้อความภาษาอังกฤษนะคะ เป็นคำคมมาให้ทุกคนได้ฝึกออกเสียงกันเหมือนเดิมนะคะอ่ะขั้นที่หนึ่งนะคะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ Strong people don't put others down. They lift them up. อ่ะข้อความนี้นะคะ เรามาฝึกแปลนะคะ ความหมายของคำศัพท์แต่ละคำนะคะคำว่า strong นะคะ ในคำคมเนี้ยนะคะ แปลว่าแข็งแกร่งนะคะ people ก็คือคนนะคะ don't ไม่ put down นะคะ ก็คือการกดลงนะคะ others ผู้อื่นอ่า lift up นะคะ lift up ยกขึ้นนะคะ ซึ่งในความหมายของอข้อความนี้นะคะคำว่า put down นะคะ จริงๆก็คือการที่กดคนอื่นให้ต่ำลงก็คือการดูถูกดูแคลนคนอื่นนะคะ ส่วนคำว่า lift up อ่าการยกขึ้นนะคะ ยกขึ้นก็คือการยกย่องการให้กำลังใจคนอื่นนะคะทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นนะคะะทีนี้ประโยคนี้นะคะ ถ้าเรามาแปลความหมายโดยรวมนะคะ จะแปลว่า คนที่แข็งแกร่งไม่กดผู้อื่นให้ต่ำลงนะคะ แต่จะช่วยยกผู้อื่นให้สูงขึ้นนะคะะซึ่งก็มีความหมายนะคะที่สามารถขยายความไปได้อีกก็คือว่านะคะ คนที่แข็งแกร่งในที่นี้ก็คือคนที่เก่งกว่าคนอื่นนะคะ คนที่สำเร็จมากกว่าคนอื่นนะคะ คนที่มีความเชี่ยวชาญมากกว่าคนอื่นอ่ะคนเหล่านี้เนี่ยนะคะ ถ้าเอ่ออยากจะนะคะให้คนรอบตัวนะคะ หรือว่าสังคมที่เราอยู่นะคะ เป็นเอ่อสิ่งเป็นสังคมที่ดีขึ้นนะคะ เป็นสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ ถ้าคนรอบตัวเราเขามีความสุขนะคะ ตัวเราก็มีความสุข ดังนั้นมันเป็นข้อคิดนะคะ ที่อยากจะให้คนที่แข็งแกร่งทุกคนนะคะ คนที่เก่งกว่าคนอื่นนะคะ คนที่สำเร็จกว่าคนอื่น คนที่ร่ำรวยกว่าคนอื่นนะคะ สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ สิ่งที่เราทุกคนควรจะทำก็คือเอ่ออย่าไป ดูถูกดูแคลนคนอื่น นะคะ อย่าไปรังแกคนอื่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้คนอื่นเนี่ยเขา ถูกกดให้ต่ำลงนะคะ แต่นะคะเราควรที่จะช่วยยกผู้อื่นให้สูงขึ้น ก็คือว่า ควรจะสอนอ่านะคะ ควรจะสอน ควรจะให้ความรู้ดีๆกับเขานะคะ ควรจะให้โอกาสเขาได้พัฒนาตัวเอง ควรจะพูดให้กำลังใจเขานะคะอ่าในเหมือนอย่างที่ครูแตงกำลังทำอยู่นะคะ ก็คือทำคลิปออกมาสอนทุกคนนะคะ เพื่ออาพัฒนาทักษะนะคะ หลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจิตวิทยาในการเลี้ยงลูกนะคะอ่าหลายๆอย่างที่ครูแตงทำออกมานะคะ ก็เพราะต้องการที่จะ แบ่งปันนะคะ ให้ใครที่มีโอกาสได้ฟังได้ดูคลิปของครูแตงนะคะ ได้พัฒนาในหลายๆด้านนะคะ จากประสบการณ์ที่ครูแตงนำไปใช้แล้วมันได้ผล นะคะ เหมือนในเรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งสามขั้นตอนที่ครูแตงนำมาแชร์นะคะ ในคลิปที่สอนอ่านภาษาอังกฤษนะคะ มันเป็น เอ่อ สิ่งที่ครูแตงใช้สอนนักเรียนของครูแตงนะคะ แล้วได้ผลดีมากๆนะคะ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ฝึกในรูปแบบนี้เหมือนกัน นะคะ อ่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะนะคะ เอ่อ ปลดล็อกในเรื่องของการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ ครูแตงจะมีคอร์สที่สอนนะคะ เดี่ยวๆ อ่า สอนเดี่ยวๆกับครูแตงนะคะ ให้ทุกคนได้มีโอกาสฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษและ ทำความเข้าใจภาษาอังกฤษนะคะ แบบ อ่า หนึ่งต่อหนึ่งกับครูแตงนะคะ ผ่านทางวิดีโอคอล ผ่านทางซูม นะคะ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยชื่อว่าคอร์สปลดล็อกการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ อ่า ซึ่งในคอร์สนี้นะคะ จะเรียนด้วยกันทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ จะมีโอกาสเจอครูแตง สี่ ครั้งนะคะ ค่าเรียนอยู่ที่ เอ่อ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าใครนะคะ สนใจที่จะ ปลดล็อกการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ อยากจะเป็นคนที่ออกเสียงภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เปิดใจกับภาษาอังกฤษได้มากขึ้นนะคะ ครูแตง อ่า อยากจะประชาสัมพันธ์คอร์สนี้นะคะ ถ้าใครสนใจสามารถที่จะ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะคะ คอมเมนต์ว่าสนใจแล้วเดี๋ยวครูแตงจะติดต่อกลับไปนะคะ ซึ่งครูแตงรับจำนวนจำกัดนะคะ แค่ เดือนละ สิบ คนเท่านั้นนะคะ และนะคะทุกคนถ้าใครที่อยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ทักษะแรกที่ต้องทำให้ได้นะคะ ที่ครูแตงย้ำในทุกๆคลิปเลยก็คือต้องอ่านภาษาอังกฤษให้เก่งนะคะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ สามารถมาฝึกอ่านภาษาอังกฤษได้นะคะ กับครูแตงนะคะ ในทุกๆคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในอ่านอังกฤษนะคะ อี พี ต่อไปนะคะ